วิธีทำคณิตหนึ่ง ห้าสิบบวกบวกภายใน สาม เดือนสำหรับ dek หกแปด ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคในคลิปนี้เป็นเทคนิคที่พี่ทำได้จริง ใช้กับตัวพี่จริงๆ และช่วยให้ dek หกเจ็ด ทำได้มาแล้ว อันนี้เป็นคะแนนของพี่ดาฟที่สอบคณิตหนึ่งปี หกห้า ซึ่งตอนนั้นเขายังให้คนนอกเข้าสอบอยู่ พี่ได้ เก้าสิบเอ็ด คะแนน อันนี้เป็นคะแนนของรุ่นพี่ dek หกเจ็ด คนแรกชื่อบัคคณิตหนึ่ง เจ็ดสิบ คะแนน คนนี้สอบติดแพทย์จุฬา คนที่สองเน คณิตหนึ่ง ห้าสิบสาม คะแนน คนนี้ติดบัญชีจุฬา คนที่สามยูกิ คณิตหนึ่ง ห้าสิบสอง คะแนน คนนี้ติดแพทย์ม.อุบล คนที่สี่สิน คณิตหนึ่ง ห้าสิบสอง คะแนน คนนี้ติดวิศวะจุฬา คนที่ห้าแพมมี่ คณิตหนึ่ง ห้าสิบ คะแนน คนนี้ติดแพทย์จุฬา คนที่หกออแกน คณิตหนึ่ง ห้าสิบสอง คะแนน คนนี้ติดวิศวะม.ขอนแก่น คนที่เจ็ดกิม คณิตหนึ่ง ห้าสิบสอง คะแนน และคนที่แปดนนท์คณิตหนึ่ง ห้าสิบ คะแนน คนนี้ติดเภสัชจุฬา ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเก็บเนื้อหา พี่จะแนะนำเป็นหนังสือสสวท ให้น้องอิงเนื้อหายึดเนื้อหาตามหนังสือสสวท ได้เลยครับแต่ต้องบอกตามตรงว่าพี่เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง พี่เป็นสายเรียนพิเศษ ชอบให้มีคนมาสรุปแบบรวบลัดใช้เวลาน้อยและเอาไปทำข้อสอบได้เลย ใครเป็นสายเดียวกับพี่ พี่แนะนำเป็นคลิปติวฟรีในช่องของพี่ เป็นในแอปสีแดงชื่อว่าสอบติดพิชิตคณิตศาสตร์ จิ้มไปที่ playlist แล้วหา playlist คำว่าสรุปเนื้อหาม.ปลายทั้งหมด น้องไปไล่เรียนตามบทที่น้องอยากเก็บได้เลย และพี่อัปเดตเนื้อหาตามหลักสูตรใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองเป็นลุยโจทย์แยกบท พี่แนะนำเป็นข้อสอบ เอนทรานซ์ น้องสามารถหาข้อสอบ เอนทรานซ์ ได้จากหนังสือ High Speed Math ทั้งสองเล่มเลยนะ เล่มหนึ่งกับเล่มสองแต่สำหรับน้องที่ลงคอร์สกับพี่ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะพี่ได้รวบรวมข้อสอบ เอนทรานซ์ มาเป็นโบนัสแถมให้น้องในคอร์สแล้ว อยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่ารวมข้อสอบเข้ามหาลัยพันข้อบวกบวกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ และมีเฉลยละเอียดให้ครบทุกข้อด้วย ในส่วนที่สองจะเป็นข้อสอบคณิตสามัญ และในส่วนที่สามจะเป็นข้อสอบแพ็คหนึ่งน้องสามารถหาได้จาก แลดเซ็นเตอร์ ดอท คอม ถัดมาในส่วนที่สี่ต้องบอกก่อนว่าในส่วนที่สี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะ ในส่วนที่สี่จะเป็นท้ายบทสสวท ซึ่งเราจะเน้นเป็นแนวประยุกต์แนวโจทย์ปัญหา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ที่พี่ต้องบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ เพราะว่าถ้าใครได้เห็นข้อสอบปี หกเจ็ด ที่เป็นปีล่าสุดอะเนาะ เขาจะไม่ได้เน้นแนวประยุกต์ ไม่ได้เน้นแนวโจทย์ปัญหา แต่ถ้าเป็นปี หกสี่ หกห้า หกหก จะมีแนวโจทย์ปัญหาแนวประยุกต์มาปนด้วย และในปี หกแปด ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะออกแนวเดิมกับปี หกเจ็ด หรือเขาจะเอาแนวประยุกต์มาปนด้วยเหมือนปี หกสี่ หกห้า หกหก แต่ในความคิดเห็นของพี่นะ พี่อยากให้เราเตรียมแนวประยุกต์เผื่อไว้ เพราะถ้าพี่เป็นคนออกข้อสอบเอง พี่จะต้องออกให้เด็กจับทางไม่ได้ และถ้าเราเตรียมแนวประยุกต์เผื่อไว้ ไม่ว่ามันจะออกหรือไม่ออก เราทำมันได้แน่นอน แต่ถ้าจะให้ไปไล่ทำครบทุกข้อจากสสวทไม่ไหว เพราะมันมีเป็นพันๆข้อ พี่แนะนำว่าให้เก็บเฉพาะแนวโจทย์ปัญหาแนวประยุกต์ที่เป็นลักษณะนี้พอสำหรับน้องที่ลงคอร์สกับพี่ไม่จำเป็นต้องไปทำเป็นพันๆข้อ เพราะในคอร์สพี่ได้คัดข้อเด็ดๆ ข้อเจ๋งๆ ข้อที่เป็นไฮไลท์จากท้ายบทสสวทมา สองร้อย ข้อพร้อมเฉลยละเอียด ทำเท่านี้พอ ที่พี่มั่นใจว่าทำเท่านี้พอ เพราะมันเป็น สองร้อย ข้อที่พี่ทำตอนที่พี่ไปเข้าสอบปี หกห้า มันทำให้พี่คะแนนเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ มาถึง ยี่สิบ คะแนน หน้าตาโพสต์ก็จะเป็นแบบนี้เป็นกระดาษม่วงและจะมีชื่อว่าเก่งท้ายบทสสวทบวกข้อสอบ Mock Test ขั้นตอนที่สามจะเป็นลุยโจทย์รวมบทและจับเวลาในส่วนที่หนึ่งพี่แนะนำเป็นข้อสอบ Entrance เป็นรวมบทนะ น้องสามารถหาได้จากหนังสือ ยี่สิบห้า พศ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยแต่สำหรับน้องที่ลงคอร์สตะลุยโจทย์กับพี่ไม่จำเป็นต้องไปทำเพิ่ม เพราะว่าพี่จะคัดข้อเด็ดๆ ข้อเจ๋งๆ จาก ยี่สิบห้า พศ มาทำเป็นโบนัสแถมในคอร์สชื่อว่าข้อสอบรวมบทแล้วก็ไล่ไปแต่ละชุด และอัปเดตตามหลักสูตรใหม่ให้เราด้วย ในส่วนที่สองจะเป็นข้อสอบสามัญครบทุกปีเริ่มตั้งแต่ปี ห้าห้า ยันปีล่าสุดได้เลย น้องสามารถหาข้อสอบจาก แลดเซ็นเตอร์ ดอท คอม ตามนี้ได้เลยครับ ถ้าน้องคนไหนไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง อยากไปลุยต่อในคอร์สกับพี่ พี่จะให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องที่ฟังคลิปนี้เท่านั้น สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานมาเลยหรือพื้นฐานน้อย พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel จำนวนชั่วโมงที่พี่สอน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับน้องที่ฟังคลิปนี้เท่านั้น พี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สี่เจ็ดห้าศูนย์ แต่สำหรับน้องที่มีพื้นฐานมาบ้าง หรือเก็บเนื้อหามาแล้ว พี่จะแนะนำเป็นคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ซึ่งโจทย์ทั้งสองคอร์สจะไม่ซ้ำกันก็คือคอร์สคณิต alevel กับคอร์สตะลุยโจทย์ โจทย์จะไม่ซ้ำกันสักข้อ และในคอร์สตะลุยโจทย์จำนวนชั่วโมงที่พี่สอนคือ หกสิบ ชั่วโมง ราคาเต็มคอร์สนี้อยู่ที่ หก หกพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับน้องที่ฟังคลิปนี้เท่านั้น พี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท สามสามศูนย์ศูนย์ และสำหรับน้องที่อยากลงแพ็คคู่ อยากลงทั้งคณิต alevel และตะลุยโจทย์ พี่จะมีราคาพิเศษให้เป็นโปรแพ็คคู่ ถ้าคอร์สคณิต alevel เองราคา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คอร์สตะลุยโจทย์เองราคา สามพันสามร้อย บาท ถ้ารวมทั้งสองคอร์สก็จะเป็น แปดพันห้าสิบ บาท แต่สำหรับน้องที่ฟังคลิปนี้เท่านั้นนะ พี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท หกห้าศูนย์ศูนย์ สำหรับน้องที่สนใจสมัครให้แคปหน้าจอนี้ส่งมาที่ตามนี้นะ เป็นแอปสีเขียว mat underscore daf มีตัวแอดด้วยนะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เหมือนเดิม แอปสีเขียว mat underscore daf มีตัวแอดด้วยนะ แล้วเจอกันในคอร์สครับ